แรมโบ้เล็กโอ้แข็งแรง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วเป็นยังไง
พี่เขาเก๋าครับ
นะเขาเก่าแต่เราแข็งแรงนะ
ครับ
คิดว่ายกสุดท้ายได้ลุ้นไหม
เอ่อคิดว่าผ่านพี่ได้ครับชนะครับ
คิดว่าตัวเราก็ก็ดีนะ
มั่นใจเหมือนกัน
มั่นใจเหมือนกัน แต่ผลออกมาอย่างนี้ ยอมรับไหม
ยอมรับครับ
ยอมรับนะ ลูกผู้ชาย
ครับ
นะครับกีฬามีแพ้มีชนะนะครับ ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็ขอโทษทุกกำลังใจที่เชียร์นะครับวันนี้ครับทำเต็มที่แล้วครับ
ครับแรม
ไม่น่าจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
แรมโบ้เล็ก ต.โยธาครับสดมากครับนะครับ วันนี้แพ้ความเก่านิดหน่อย
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ลูกตรงเขาล่มแล้วเกี่ยว
ถามพี่เลี้ยง พี่
ลูกนั่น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 เอออ๋อ
ฝากทีมงานหน่อย
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับสิทธิศักดิ์เป็นยังไงบ้างน้อง
ครับก็ก็
น้องเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าต่อยโอเคอยู่ครับ แต่ครับแพ้เก๋าเขานิดนึงเขามีลูกเก๋า
ครับ
ปลายยกก็ไปโดนเด้งตีนให้เขาปัดล้มลงไปก็
ครับ
ครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อยากแก้มืออยู่ครับ
ครับยอมรับนะ โอเคครับ
ครับผม
และตัวเองเมื่อไหร่จะกลับมาต่อยเนี่ย
ไม่แล้วครับ พอแล้วครับ
พอพอแล้วนะ
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับยอดมวย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างไฟต์นี้
มีกำลังใจกับลูกพี่ครับผมลูกพี่มามาดูที่ถึงเวทีเราต้องทำให้
ครับ กดดันไหมลูกพี่มาเชียร์เองเลย
กดดันมากครับ แต่ต้องทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับ พอใจกับไฟต์นี้ไหม
ก็พอใจมากครับ แต่มีลูกพี่มาเชียร์ผม
ครับ
กลัวแพ้ที่สุดแล้วครับ
ยกสุดท้ายยกห้ามีเสียวนิดหน่อย
มีเดียวครับ
คิดว่าผ่าน คิดว่าน้องก็จะผ่านเราไหม
ก็ตั้งแต่เขาก็โดด กระโดดไปกระโดดมา ผมคิดว่าผมกินแล้วล่ะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก่อนจะชกเป็นไงบ้างมั่นใจไหม
ก็โอ้โห บีบหัวใจผมมากเลยว่าผมจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ โอ้โหผมไปไม่ถูกเลย จะต่อยเป็นทรงไหนก็ไม่รู้เลยครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ไม่
ครับไม่เคยมาต่อยนานแล้วครับ ต่อยครั้งเดียวเองครับ ตั้งแต่เด็กน้อยครับ
ตั้งแต่เด็กน้อยเลย
ผมว่าดีนะ
สัมภาษณ์เสือหน่อย
เฮียชุนก็
เสือเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
เฮียชุนก็ให้โอกาสนะ ผมก็คิดว่า
ครับ
ถ้าเด็กเขาขยันฟิตซ้อม อนาคตก็ยังหากินได้อะนะหากินได้เนี่ย
ครับ
ก็ อยู่เนี่ย เดี๋ยวว่าเขาก็ชกต่อไป
ครับ
เออเห็นว่าเฮียเขาบอกว่า เดี๋ยวก็เอาลงต่อให้
ครับ
ก็ดีครับ
ครับไฟต์นี้ประทับใจนะครับ
ให้
ครับผมประทับใจครับได้ต่อยช่องเจ็ดก็ดีใจแล้วครับผม
ครับผม
เห็นมาหน้าตาก็เสีย เห็นผมมาหน้าตาเสียพอดีเฮียชวนก็บอกให้มาตัวนี้ต้องเจ็ดหน่อยมาเห็นหน้าผมหน้าตาก็เสียเลยนักมวย
ครับผม
เสียครับ น้ำหนักนี้ร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบโอเคไหมครับ
ก็ชกก็แลดูยังเรี่ยวแรงไม่ค่อยดีนะแต่ว่าน้ำหนักเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาทำจริง ๆ เนี่ยชกอยู่ไม่น่าจะเกินร้อยสามห้าสามหกหรอก ไม่เกินร้อยสามห้าสามหกแต่นี่เขาเพชรอู่ทองขยันซ้อมอยู่แล้วครับ
ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้าง
ขยันซ้อมมาก เป็นมวยที่ทำคุณมากเลยครับ ไม่ทำให้คุณลำบากใจทำให้คุณลำบากใจอะนะ ดีแล้วครับเขาชนะก็โอเคฝ่ายตรงข้ามเขาก็ชกดี
ครับ
ฝ่ายตรงข้ามก็ชกดีมวยเขาชกดีคนนั้นก็ชกดีอย่างว่า นี่ถ้าเทียบชั้นก็เป็นมวยก็จะฝีมือกับเขานะแต่จะสู้เรี่ยวแรงเขาไม่ได้
ครับ ครับ
เออจัดชกคนจัดชกก็เก่งนะ
ครับ
ใครประกบไม่รู้ว่าเดียมั้งนะเดียเกียรติเพชรมั้งเนี่ย
ครับ
คนเดียก็ประกบเก่งนะมวยขึ้นมา
แลมโบแล้วก็ถือว่าสดมากเลย
มากครับเตะ
นะครับ
สดสดเลยครับ
เจ็บมากเลยครับ
ใช่แต่นี่สกัดดาวรุ่งเขาได้เนี่ยเขายอมรับเลยนะเขายอมรับเลย
อ่าครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนมวยมากๆ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ขอบคุณแฟนมวยมากๆครับช่วงปีใหม่ขอบคุณแฟนมวย
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเสี่ยเพชรอุดรฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
มากๆครับ
ฝากแฟนๆช่วยเป็นติดตามสอสมหมายอขวัญเมืองเหมือนเดิมครับ ผมจะตั้งใจทำให้ดีสุด นี่ลูกลูกพี่เก่าก็มาเชียร์ครับ
ลูกพี่ใหญ่ครับมาฝากหน่อยเป็นไงบ้างพอใจไหมอีกนิด
ที่ฝากผม
ก็พอใจครับเพราะว่า
นึงครับ
เออเห็นเห็นบอกว่าหน้าเสียพอดีก็เลยมามามาช่วยดูครับมากับพี่หมายครับสมหวัง
สมหวังสมหวังเลย
แต่ก่อนชื่อสายเลือดทอตรงธวัฒน์เก้าแกนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโชคดีครับ
เอา